สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเชฟส่งพาพี่พาน้อง ได้ไปเยี่ยมชมรอยพระพุทธบาท เสร็จแล้วเชฟส่งก็เลยมาขอพรกับหลวงพ่อ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องตั้งใจอธิษฐาน ให้ประสบความสำเร็จ สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนเด้อครับพี่น้อง สิ่งใดที่ปรารถนาขอให้ได้สมดังที่ปรารถนา โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มาก้าวก่าย สาธุ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้พี่ๆน้องๆ และข้าพเจ้า พ้นจากทุกโศก พ้นจากเวรกรรมใดๆที่ตามมา พ้นจากหมู่มารที่ตามหา พ้นจากเหล่าสิงสามาลาวี ต่อจากนี้ไปขอให้พี่น้องและข้าพเจ้า และครอบครัวญาติพี่น้อง ปลอดภัยโชคดีร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย สมหวังสำเร็จตลอดกาลนานเทอญ สาธุ หลังจากกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เชฟส่งสิพาพี่น้องไปเที่ยวหม้องใด ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟส่งแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เชฟส่ง สวัสดีครับ